เฮ้ยโยสวัสดีครับ สวัสดีชาว Minecraft ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมดากี้เกมเมอร์อีกแล้วใน Minecraft Pocket Edition ก็หลังจากที่ซีรีส์เอาชีวิตรอดในเกาะร้างนะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะ จะมาเริ่มซีรีส์ใหม่นะฮะเป็น Survival อีกแล้วนะครับ ก็ถ้าผมจะเล่น Survival ก็เล่นมาเยอะแล้วนะฮะ ผมมีประสบการณ์การเล่น Survival มาแบบอย่างโชคโชน ก็เลยถ้าจะเล่น Survival มันก็ดูง่ายไปนะฮะ ก็เลยแบบคิดซีรีส์พิเศษนะฮะ เป็น Survival แบบเราต้องดูแลชาวบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะ เราต้องอยู่กับชาวบ้าน ต้องดูแลชาวบ้านไม่ให้โดนซอมบี้กินอะไรประมาณนี้ แล้วก็พัฒนาหมู่บ้านให้มันยิ่งใหญ่นะครับ โอเคครับ สร้างหมู่บ้านกันเลยฮะ Survival ชื่อหมู่บ้านนะครับ ชื่อโลกนั่นเอง หมู่บ้านเรามันต้องยิ่งใหญ่ ชื่อก็คือเป็นอะไรกัน โอ้ช่างมัน ชื่อหมู่บ้านนะครับ มันต้องยิ่งใหญ่ บ้านพันดี นี่ พันดี เยี่ยม ชื่อหมู่บ้านแล้วก็เฟี้ยวฟ้าว seed นะครับ seed หมู่บ้านเราก็โรบอทนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันได้ โอเคครับ พร้อม กายพร้อม ใจพร้อม เราทำได้ เครื่องดื่มไวตามิลทุย ไม่ใช่ โอเค เอาเลยดีกว่า สร้างโลกไปเลยครับ เย้มาดูกันนะฮะว่าเราจะดูแลชาวบ้านกันยังไง อะไรยังไง หรือจะปล่อยให้ซอมบี้กินมันเลย ดีไหม <laughs> ไม่ใช่นะครับ เราต้องดูแลของเขา โอเค มาเกิดบนต้นไม้ โห เป็นลางดีนะเนี่ย ก็นะฮะ ซีรีส์นี้ก็น่าจะยาวๆครับ ยาวๆไปเลย สัก50 part ทุยเยอะไป ก็นะฮะ เล่นไปเรื่อยๆแบบดูแลชาวบ้าน สร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นนะครับ ทำฟาร์ม ทำการเกษตร ทำเศรษฐกิจพอเพียง ทำไร่ไถนา อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ฮะ ก็คือซีรีส์นี้นะ ไม่มี quest นะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่แบบ อยากทำอะไรก็ทำฮะ คือไม่ต้องมี quest ตายตัว ไม่ต้องมีสิ่งที่กำหนดว่าเราจะต้องสร้างอะไรอะไรนะฮะ คือเราอยากทำอะไรเราก็ทำฮะ ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่ามี quest เพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่มีความคิดหลากหลายเหมือนกัน ถ้าแบบให้คิดเองทำอะไรเองหมดนี่มันก็ผมคิดว่าผมน่าจะบริหารได้แบบยิ่งใหญ่นะฮะสำหรับหมู่บ้านพันดี โอเค ไม้ก็ เดี๋ยวขอทำโต๊ะครับ แล้วก็ทำ stick ทำ axe ทำ pickaxe แล้วก็ทำ sword โอเค ขอตัดไม้อีกสักต้นหนึ่งสองต้นนะฮะแล้วเราค่อยไปหา NPC นะฮะ ก็เราต้องหาแกะให้ได้ในวันแรกด้วยนะฮะ เพราะว่าเราต้องนอน ถ้าเราไม่นอนซอมบี้เกิด แล้วซอมบี้ก็จะไปฆ่า NPC เรา ไม่ได้ เราไม่ยอมให้ซอมบี้เกิด เพราะฉะนั้นเราต้องนอน แล้วก็pumpkin ไปด้วย pumpkin จะเอาไปทำฟาร์ม pumpkin นะฮะ ก็คือแบบไม่ต้องมี quest อะอยากทำอะไรเราก็ทำไป คือ ผมว่ามันน่าจะดีนะฮะ ก็ต้องฝากติดตามชมกันด้วยนะสำหรับซีรีส์นี้หูมีแกะ แกะผู้โชคดี ตุยตูดแกะ โอ้หันตูดมาอีก ไม่ชอบเข้าข้างหน้า ชอบเข้าข้างหลัง มันไม่ให้เราเข้าข้างหลัง เข้าข้างหลังครับ เข้า ตูดแกะ ตกน้ำเลย เยี่ยม เยี่ยม มีแกะให้ด้วยโอ้3ตัวพอดีเลย ไปไหน ไปไหน นี่ แกะมานี่ โอ้ ตูดช่างหน้าฟันเหลือเกิน ตูดช่างหน้าฟันเหลือเกิน ฟันแกะ ตายซะ เยี่ยม เรียบร้อยฮะ เพียงพอต่อความต้องการนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูหมู่บ้านกันเลยดีกว่า ในคืนแรกนะครับผมจะอยู่กับ NPC ไปก่อน ไว้เราแบบมีของเยอะๆ เราค่อยสร้างบ้านนะฮะ NPC โหหมู่บ้านโอ้บ้านสวยงามมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สร้างบ้านได้สวยงาม โอเค ฮัลโหล ว่าไง สวัสดีนิกกี้ สบายดีไหม สวัสดี มีใครอยู่ไหมอ่ะ บ้านนี้ไม่มีคนอยู่เว้ย ยึดเลยฮะ ไม่มีคนอยู่ใช่ไหม ยึดเลย ไม่มีคนอยู่เราก็ยึดครับ จะได้ไม่ต้องสร้างบ้านนะฮะ โอเค เยี่ยม บ้านหลังนี้เป็นของเรานะฮะ เดี๋ยวเราต้องทำป้ายด้วย เพื่อจะได้รู้ว่าบ้านหลังนี้เป็นหลักของเรา นะฮะ เดี๋ยว K I E R R G M K นี่แหละคือบ้านของผมนะฮะโอเค คือเราได้บ้านแล้วครับ คืนแรก นี่เป็นบ้านของนิกกี้ใช่ไหม นิกกี้จัดไป NIKKY นิกกี้ NPC เยี่ยม นี่บ้านนายนะ นิกกี้ แล้วนี่ใครอ่ะ มีคนอยู่ไหมอ่ะ ฮัลโหล เฮ้ย ทำไมเราไม่อยู่หลังนี้วะ หลังใหญ่กว่าเยอะเลยอ่ะ ย้ายบ้านฮะ โอ้ย ไปอยู่ทำไมหลังเล็กๆ ลืมดูนึกว่ามีคนอยู่นะฮะ ก็ต้องย้ายบ้าน ไม่เป็นไร ย้ายบ้านฮะ ย้ายบ้าน หลังนี้ก็เอาไว้เนี่ย เนาะ เดี๋ยวต้องใส่ป้ายด้วยนะ ดากี้ GM เยี่ยม นี่แหละบ้านของฉัน กล่องคราฟก็เอาไว้ ตรงนี้ละกัน แล้วก็สำหรับเตียงนอนก็ไว้ตรงนี้ อยู่ในซอก เยี่ยม โอ้ กระตุกกระตุก ป้ายนี้ก็เก็บไว้ เก็บคืน โอเค เดี๋ยวเราต้องไปประกาศให้ชาวบ้านได้รับรู้นะครับ ว่าเราเป็นใคร โอเค เดี๋ยวเราต้อง ต่อตัวขึ้นไปนิดนึง ติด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  โอเค สวัสดี ชาวบ้าน NPC ทุกคน ฉันคือ ดากี้เกมเมอร์ ฉันมาเป็นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่แห่งหมู่บ้านพันดีแห่งนี้ นะ ก็คุณผู้ชมเคยได้ยินหมู่บ้านพันดีไหมฮะ หมู่บ้านพันดีนี่อยู่ใน <laughs> ละครนะฮะ ละครลูกผู้ชายพันดีนะครับ ก็ถ้าใครเป็นเด็กๆก็น่าจะเคยดูนะครับ ผมก็เคยดู ผมก็ยังเด็กอยู่นะฮะ ฉันคือผู้ใหญ่บ้านแห่งหมู่บ้านพันดี ขอให้พวกนายทุกคนเชื่อฟังฉัน เฮ้ยนาย นาย ทำไมไม่เข้าบ้านอ่ะ มันบอกเรื่องของกู โอ้โห เก่งนะเนี่ย ขอให้พวกนายทุกคนจงเชื่อฟังฉัน ตอนกลางคืนห้ามออกมาข้างนอกโดยเด็ดขาด เพราะว่าซอมบี้มันจะมากินพวกนาย เข้าใจไหม ฮ่าโอเค เข้าใจ เยี่ยม พวกนายจงเชื่อฟังฉัน ถ้าไม่เชื่อฟัง ตาย <laughs> ดูโหดมากนะครับผมเนี่ย แลดูโหดมากนะฮะกับ NPC เจอซอมบี้นี่วิ่ง <laughs> NPC กับ NPC นี่โหดมากนะเจอ NPC นี่ เฮ้ย เจอซอมบี้นี่วิ่งอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวเราต้องไปหาหินด้วยเนี่ย หินอยู่ไหนวะ หาหินนะเนี่ย หิน หิน เห็น ซีรีส์นี้ผมคิดว่าน่าจะสนุกกว่าทุกซีรีส์นะฮะ เพราะว่าผมต้องแบบ คืออยู่ไม่ได้อยู่คนเดียวไง อยู่กับ NPC คือแบบเราสามารถคุยกับ NPC ได้อะไรประมาณ โอ้เจ็บ นี่ลากไก่ไปกินในน้ำเท่ไหมล่ะ ถุย ไม่ใช่นะฮะ คือ เราสามารถพูดคุยกับ NPC ได้ว่าไง ไอ้หมอ ไอ้นี่ชื่ออะไร ไอ้นี่ชื่อมิกกี้แล้วกัน มีนิกกี้แล้วก็ต้องมีมิกกี้ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะ ช่างมัน MIKKY NPC โอเค มิกกี้ อยู่บ้านดีๆนะ โหมืดแล้วครับ ไปนอนนะฮะ ต้องรีบกลับบ้านไปนอน เดี๋ยว monster เกิด เอ้ย ขึ้นยากอีก ไปนอน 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 รีบนอน ติดอีก นอน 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 เยี่ยม รอดพ้นคืนแรกไปได้ครับ เจ๋ง เดี๋ยวเราต้องไปตั้งชื่อ NPC นะเนี่ย ต้องทำป้ายไปเยอะๆนะเนี่ย ป้าย โอเค เจ๋งไปเลย เจ๋งไปเลย อ้าว ตรงนี้ไม่ใช่เว้ย NPC ไอ้นี่ชื่อนิกกี้ ไอ้นู่นชื่อมิกกี้ เหลือใคร เหลือใคร เอื้อ โอ้ เอื้อ นี่ชื่ออะไร ไม่มีคนอยู่ เป็นบ้านร้างนะครับ เป็นบ้านร้างนะครับ ฮัลโหล อันนี้ก็ไม่มีคนอยู่ โอ้ ทำไม ไม่ทำที่ขึ้นนะครับ ทำไมไม่ทำที่ขึ้นบ้านดีๆครับ แกะอยากตายเหรอ นายชื่อว่า สตีฟ โอเค สตีฟ STEVE สตีฟ NPC เยี่ยม สตีฟ เจ๋ง เฮ้ย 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 ไปไหนอ่ะ จะไปไหน ช่างมัน ไม่ต้องไปสนใจ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปสำรวจ ที่อื่นด้วยนะเนี่ย เฮ้ย มีคนอยู่ไหม มีคนอยู่ไหมบ้านหลังนี้ โอ้ มีคนอยู่เนี่ย นายชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ มีสตีฟแล้วต้องมีอเล็กครับ โอ้อเล็ก อเล็กเขียนไงวะ อเล็ก อย่างงี้ใช่ปะ ใช่ปะ หรืองี้วะ แบบนี้แล้วกัน อเล็ก เยี่ยม นายชื่ออะไร ไอหมอนี่ชื่อ เจสัน เยี่ยม โอ้ ชื่อดูอลังการ เจสัน J S O N เจสัน เขียนไงวะ เจสัน เจสัน เขียนไงวะ J สัน เอางี้เลยแล้วกัน เจสัน เจสัน NPC เยี่ยม โอเคฮะ ก็นะซีรีส์นี้ผมคิดว่าน่าจะสนุกนะ ก็ต้องฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับซีรีส์นี้ โอเคครับสำหรับวันนี้นะ part ที่ 1 ก็ต้องขอไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไง โอเค ในนามผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านพันธุ์ดี <laughs> แล้วเรามาดูกันว่าผมจะสร้างได้สักแค่ไหนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะ ชมเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดู กด Subscribe แล้วก็กด Favorite คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ